สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับคำสั่งในการซ่อมผิวนะครับ แล้วก็การ ปิด gap นะครับ ปิด gap ของในตัวผิว surface ที่ไม่ค่อยดีนะครับ โดยเฉพาะการ import ไฟล์จาก iJet เข้ามานะครับ ด้วยคำสั่งนะครับ Sheet boundary analysis นะครับ Sheet boundary analysis คำสั่งนี้นะครับ จะเริ่มมีประมาณ NX นะครับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หรือ NX สองสอง สองศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ หรือคำสั่งกับคำสั่งนี้นะครับที่เราจะใช้ก็คือ Heal Surface นะครับ จะเริ่มมีตั้งแต่เวอร์ชัน สองสองศูนย์หก นะครับ อ่ะคราวนี้นะครับ อันดับแรกเลยผมทำการ import นะครับไฟล์ iJet เข้ามานะครับ โดยปกติถ้าเกิดใครใช้ไฟล์ iJet เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่านะครับ เมื่อเรา import iJet เข้ามาเนี่ยนะครับ มันจะชอบเจอปัญหานะฮะเย็บแล้วไม่เป็น solid นะครับ ผมเลือกไฟล์ iJet เข้ามานะครับ step ต่อมาก็คือ data to import ผมใช้ค่าตามดั้งเดิมเลยนะครับ ในแท็บ Advanced ผมก็ใช้ค่าตามดั้งเดิมเลยนะครับ แล้วผมก็โอเคอ่านะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ผิวก็มีอยู่ประมาณนะครับ เกือบ หนึ่งพัน ผิวนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบห้า ผิวนะครับ ผมก็ใช้คำสั่งเย็บนะครับ ด้วยใช้คำสั่ง sew นะครับ คำสั่ง sew นะครับ ผมก็ใช้ค่าตาม default เลยก็คือเลือกผิวหนึ่งผิวนะครับ แล้วผมก็ลากครอบส่วนที่เหลือ อ่า นะครับ ลากครอบส่วนที่เหลือไปปุ๊บเลยนะครับ แล้วมันก็จะแจ้งเตือนแล้วแหละว่านะครับ มี overlap บางผิวนะครับ บางผิวมันก็อยู่ภายใต้ tolerance ที่เรากำหนดเนี่ยนะครับ มันก็จะเย็บให้ แต่คราวนี้เราเย็บเสร็จเราจะรู้ได้ไงว่าของเราเป็น solid ยังนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดนะครับบริเวณตรง selection filter ตรงนี้นะครับ ไม่มีคำว่า solid เนี่ยนะครับ ชิ้นชิ้นงานเราก็ยังไม่มี solid นะครับ อ่า โอเคนะครับ แล้วแล้วก็ต่อมาก็คือเราอยากจะรู้ว่าตรงไหนที่มีปัญหาเนี่ยนะครับ เราจะใช้คำสั่งนี้ครับ Sheet boundary analysis นะครับ Sheet boundary analysis อ่า Sheet boundary analysis นะครับ ผมเลือกคำสั่งนะครับ เราสามารถเซตสีได้ว่าตรง boundary ของเราเนี่ยสีอะไรนะครับ ผมกดนะครับลากข้อไปนะครับ ผมตั้งเป็นสีแดงนะครับ ผมโอเคนะครับ ตรงนี้ข้อดีก็คือนะครับ ถ้าเราเกิดเราทำการซ่อมจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ สีเส้นพวกนี้มันจะหายไปนะครับ สีเส้นพวกนี้มันจะหายไปโดยปริยายเลย ถ้าเกิดผมซ่อมจุดใดจุดหนึ่งออกไปนะฮะครับอ่าคราวนี้ผมลองโชว์นะฮะคำสั่งใหม่ให้ดูนะครับ ในเวอร์ชันสองสองศูนย์หก นะครับคำสั่งจะชื่อว่า Heal Surface นะครับ Heal Surface นะครับ Heal Surface เป็นคำสั่งในการนะครับปิด gap ต่างๆนะครับ ผมคลิกคำสั่ง Heal Surface ขึ้นมา นะครับใน Heal Surface เนี่ยนะครับมันก็จะมีสอง option ให้เลือกนะครับ Heal Internal Edge นะครับกับนะครับ Remove Gasket นะฮะ Remove Gasket เนี่ยนี่ก็คือเราสามารถเลือกนะครับตัว Sheet Body ที่ต้องการได้เลย นะครับ ต่อมาก็คือนะครับเราสามารถกำหนดนะครับในส่วนของนะฮะ อ่า distance นะครับว่าถ้าเกิดไอ้ขอบ ที่เราจะนะฮะทำการซ่อมเนี่ยนะครับยาว เท่าไหร่นะครับแล้วก็ gap ในการซ่อมเท่าไหร่ นะครับแนะนำว่า gap ตรงนี้นะครับอาจจะมากกว่าระยะที่อ่า tolerance ที่เราใช้ในการเย็บอยู่สักนิดหนึ่ง นะครับตอนเย็บผมใช้อยู่ที่สิบไมครอนนะครับผมเปลี่ยนเป็นสักประมาณสิบห้าไมครอน นะครับสิบห้าไมครอน นะครับจากนั้นนะครับผมก็ นะครับระหว่างโอเคเนี่ยสังเกตดูนะฮะตรงช่องช่วงสีแดงๆนะฮะก็จะหายไปนะครับ อ่านะครับนั่นหมายความว่านะครับตรง gap พวกนี้นะครับถูกทำการนะฮะปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว นะครับหลังจากที่ทำการปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้มันเป็น solid หรือยังนะครับยัง นะฮะแต่ว่าทุกผิวเนี่ยมันเป็น sheet body เดียวกันละหรือ เราใช้คำสั่งนะครับ sheet boundary analysis อีกทีเนี่ย นะครับลากขอบไปเนี่ยนะครับจะไม่มีขอบสีแดงนะฮะหลงเหลืออยู่ละนะครับจะไม่มีขอบสีแดงหลงเหลืออยู่ละนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบโป่งหรือว่าแบบทึบนะฮะ โอเคนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดไม่มีเนี่ย นะครับ ให้เราทำการนะครับ ใช้คำสั่ง unseal นะครับคำสั่ง unseal เนี่ยนะครับผมก็เลือกเป็นแบบนะฮะ single face นะครับเลือกผิวใดผิวหนึ่งแยกออกมาก่อนนะครับหนึ่งผิว นะครับ แล้วก็โอเค นะครับพอผมแยกปุ๊บเนี่ยนะครับตัว ขอบนะฮะของผิวตัวนี้จะชมสีแดงเลยเพราะว่านะฮะมันยังไม่ถูกเย็บนะครับผมทำการเย็บซ้ำกลับไปนะครับระหว่างผิวนี้กับผิวนี้ นะครับด้วยค่า tolerance นะครับสิบไมครอนเหมือนเดิมนะครับแล้วผมก็โอเค อ่านะครับตอนนี้นะครับกรอบสีแดงนะฮะ พอมีอีกจุดหนึ่งนะฮะ มีจุดหนึ่งเกิดขึ้นนะครับผมใช้คำสั่ง seal ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเลือกไม่ครบนะฮะ อ่านะครับแล้วก็ โอเคผิวนี้นะครับแล้วผมก็นะครับ โอเค อ่านะครับ คราวนี้นะครับถ้าเกิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับตรงนะฮะ selection filter ของเราจะมีนะฮะคำว่า solid body โผล่ขึ้นมานะครับหรือใครเปลี่ยน selection filter นะครับเป็น solid body ปุ๊บเนี่ย นะครับวางเมาส์ไปบนตัวชิ้นงานเนี่ยไฮไลท์สีแดงเนี่ยถือว่าก้อนนี้คือ solid body แล้วนะครับก็เป็นเนื้อทรงตันนะครับเย็บเรียบร้อยหมดละนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเทคนิคนะฮะในการใช้นะครับคำสั่งในการเย็บนะครับคำสั่งในการเช็คนะครับ Sheet boundary analysis นะครับแล้วก็คำสั่งใหม่เลยก็คือนะฮะตัว Heal Surface นะครับตรงนี้